เลี่ยงนะครับเรายังคงติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในหลายจังหวัดภาคเหนือนะครับเนื่องจากฝนยังคงตกหนักในพื้นที่ภาคเหนือไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้ครับตอนนี้ประชาชนหลายจังหวัดเผชิญกับปัญหาน้ำท่วมนะครับขณะเดียวกันหน่วยงานต่างๆก็เร่งช่วยเหลือผู้ประสบภัยในหลายพื้นที่ข่าวแรกวันนี้ครับจะเริ่มกันที่คลิปคลิปหนึ่งคุณผู้ชมครับเป็นเหตุการณ์รถตู้รับส่งนักเรียนที่จังหวัดเชียงรายนะครับติดอยู่กลางน้ำและมีเด็กนักเรียนอยู่ในรถนับสิบคนที่คุณครูต้องช่วยกันพาเด็กๆออกจากรถ ไปดูบางช่วงบางตอนครับ
รถนักเรียนนะคะ แล้วก็ รถมันดับ เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าน้ำลึก แล้วก็เลยมา แล้วก็ตอนนี้ ก็เลยอุ้มเด็กลงจากรถก่อนเพราะเด็กร้องไห้ค่ะ แล้วก็ ตอนนี้ก็จะอยู่ ที่ตรงเนินแล้วก็ ระหว่างกึ่งกลางน้ำอะค่ะ ก็อยากจะประสาน ทางเรือมารับเด็กขึ้นไปฝั่งตรงนู้นเพราะเขาจะกลับบ้านนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะลูกหนูอยู่บ้านอะไรคะ
เสียค่าทะเลค่ะ
ไม่ร้องนะ เดี๋ยวเรือมารับแล้วนะคะนั่นเสียงเรือมาแล้ว ไม่ร้องค่ะ
คุณผู้ชมครับคลิปนี้ถูกเผยแพร่ทางสังคมออนไลน์นะครับเป็นกรณีที่คุณครูช่วยเด็กๆออกจากรถตู้รับส่งนักเรียนที่ติดอยู่กลางน้ำซึ่งบริเวณโดยรอบก็ถูกน้ำท่วมนะครับในคลิประบุว่าเป็นพื้นที่บ้านลู่อำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายครับคุณครูเนี่ยช่วยเด็กๆไปอยู่บริเวณเนินดินใกล้ๆกันนะครับเพื่อรอเรือจากตำรวจน้ำไปรับแล้วประสานผู้ปกครองไปรับกลับบ้านช่วงระหว่างรอเรือที่จะไปรับนี่แหละครับคุณครูก็ต้องคอยปลอบใจเด็กๆก่อนกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยครับ ไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับทหารตำรวจชาวบ้านพร้อมทั้งพ่อแม่ผู้ปกครองนักเรียนและจิตอาสาช่วยกันเก็บกวาดซากอุปกรณ์การเรียนการสอนทำความสะอาดล้างดินโคลนบริเวณอาคารและห้องเรียนโรงเรียนอนุบาลวังโป่งอำเภอวังโป่งหลังถูกน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากจนอาคารชั้นล่างเสียหายอย่างหนักเลยนะครับโดยเฉพาะห้องเรียนอุปกรณ์การเรียนโต๊ะเก้าอี้คอมพิวเตอร์ถูกน้ำท่วมแทบทั้งหมดและเต็มไปด้วยดินดินโคลนจากน้ำป่าทางโรงเรียนได้ประสานได้แจ้งปิดโรงเรียนชั่วคราวนะครับระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคมเพื่อเร่งทำความสะอาดฟื้นฟูและก็คาดว่าจะกลับมาเปิดเรียนได้ตามปกติในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ครับนายฤกษ์ชัยนุตโยธินผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลวังโป่งเปิดเผยกับทีมข่าว NBT ทั่วไทยนะครับบอกว่าทางโรงเรียนเนี่ยได้เตรียมความพร้อมยกของไว้ที่สูงแต่คาดไม่ถึงว่าน้ำมาเร็วและท่วมหนักประกอบกับสภาพพื้นที่ของโรงเรียนเป็นพื้นที่ต่ำด้วยครับขณะเดียวกันมีแผนระยะยาวในการป้องกันความเสียหายจากน้ำท่วมด้วยการเสนอของงบประมาณก่อสร้างอาคารเรียนแบบเสาที่มีใต้ถุนโล่งหากถูกน้ำหลากหรือน้ำท่วมรูปแบบอาคารชั้นล่างแบบปล่อยโล่งจะช่วยให้ลดความเสียหายจากกระแสน้ำได้ครับ ที่จังหวัดน่านคุณผู้ชมครับโดยเฉพาะเขตอำเภอเมืองน่านถูกน้ำท่วมสูงเป็นน้ำที่ไหลไปจากอำเภอท่าวังผาและอำเภอทางตอนเหนือของจังหวัดนะครับชุมชนหลายแห่งถูกน้ำท่วมครับอย่างเช่นบ้านดอนศรีเสริมและบ้านเมืองเลนตำบลในเวียงอำเภอเมืองน่านทหารศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่สามสิบแปดและโรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์เร่งช่วยผู้ประสบภัยขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงช่วยเหลือผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่สามารถออกจากพื้นที่ได้ครับ
ฮัลโหลครับ โอ๊ตครับพี่
ไปต่อกันที่เชียงรายคุณผู้ชมครับทหารมณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอเทิงนะครับโดยเฉพาะบ้านพระเกิดหมู่ที่สี่และหมู่ที่หนึ่งตำบลเวียงยังคงถูกน้ำท่วมสูงประมาณระดับหน้าอกครับนอกจากนำสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นไปมอบให้กับผู้ประสบภัยแล้วนะครับทางศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ดได้ตั้งครัวสนามให้กำลังพลปรุงอาหารนำไปแจกจ่ายผู้ประสบภัยด้วย ส่วนความคืบหน้ากรณีสะพานข้ามแม่น้ำหงาวบ้านปางค่าตำบลตับเต่าที่ถูกกระแสน้ำซัดขาดเมื่อสองวันก่อนส่งผลให้ชาวบ้านเจ็ดหมู่บ้านโซนล่างภูชี้ฟ้าถูกตัดขาดนะครับทางศูนย์สร้างและบูรณพานที่หนึ่งพิจิตรได้ไปติดตั้งสะพานแบรี่หรือว่าสะพานชั่วคราวเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเป็นการเร่งด่วนแล้วนะครับเนื่องจากตัวสะพานเนี่ยพังระยะทางประมาณสามสิบเมตรและคอสะพานเนี่ยทรุดตัวอีกสิบเมตรทำให้การสัญจรระหว่างสองฝั่งถูกตัดขาดขณะนี้อยู่ระหว่างการซ่อมแซมครับ